ไหนวัยรุ่น
ไปสุรินทร์ครับ
มาซื้อปุ๋ยป่ะนี่
บอครับ
โอ้ <laughs> นึกว่ามาซื้อปุ๋ยเหรอ โอ้
จะพูดว่ามารีวิวปุ๋ยก็บอกเลย
เอารีวิวปุ๋ยหน่อยสิ
ก็ ปุ๋ย นี่ครับ
ปุ๋ยอะไร
มันหลายยี่ห้อเกินครับ
อ๋อ
อีกอย่าง
ไอ้ปุ๋ยนี่ส่วนใหญ่เขาใส่อ้อยหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายังไง
ครับใส่อ้อยด้วยครับ ใส่ พวกมันพวก
อ๋อพวกมันก็ใส่ได้ข้าวใส่ได้ไหมนี่
อะไรนี่แหละครับ ข้าวก็ใส่ได้ครับ
อ๋อ
มีบอก
ให้ลองแบกดูสิ
ครับ
ลองแบกดู
แบกไม่ได้ <laughs> มันหนัก
ทำไม
ผมปวดไหล่
อ๋อปวดไหล่
ครับ เมื่อวานยกกระสอบข้าวทีนี้ กระสอบข้าวมันลื่น
เอ็งทำอะไรอยู่บ้านเนี่ย ทำ
ครับ
อะไรอยู่บ้าน
ก็
ขุดมัน
ขุดมันอะไรแบบนี้แหละใส่ปุ๋ยนี่แหละครับ
ใส่ปงใส่ปุ๋ย
ครับ
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปครับ ทำได้ทุกงานครับ
ทำได้ทุกอย่างเลย
ครับ
ขับรถอ้อยไหม ขับไหม
อ้อยยังไม่เคยจับเลยครับ
ขับไหม ขับได้ไหม พอจะขับได้ไหมเนี่ย ฮะจะขับให้เสี่ยตินใช่ไหมนี่
น่าจะไม่มีประสบการณ์
ใช่ไหม นี่ เราจอดทำสัญญาก่อนนะไป เช็คดิ มันพอจะไปถึงสุรินทร์ไหม
ถึงครับ
เสี่ยตินพามาด้วย มาจอดตรงนี้มีแต่คนบอกว่าโอ้ ไปหามาได้ยังไงราคานี้ นะครับ คนมาทำสัญญาวิ่งอ้อยกันเยอะนะครับ
คุณบอกว่าไปหามันได้ยังไงราคานี้ ของเขาไปหามันแพงแพงจริงแต่มันไม่ได้ตัวดำไม่ได้อันนี้ด้วย
ใช่ไหม
ครับเมื่อกี้แกเดินมาพูด
ถือว่าเราได้มาในราคาที่มิตรภาพมากนะครับ กระบะลูกนี้ ผมก็เปิดดู ในเฟซนี่คนขายกันเยอะนะแต่ว่าไม่มีสภาพดี สภาพดีๆก็แพงมากเลยนะ เดี๋ยวทำสัญญาก่อนนะ เช็คดิ ไม่รู้ว่าไปถึงนู่นนี่จะมี รถอะไรยกนะครับเครน5 ตันน่าจะยกไม่ไหวหรอก แน่นไหม แน่นอยู่ป่ะ ตรงนี้แยกนูนเจริญนะครับ แยกนูนเจริญนะครับ โอ้เราก็จะไปถึงก็ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะเนี่ยกว่าจะทำสัญญาเสร็จ ขัดเงาล้อหน่อยไหมมีอะไรขัดไหมเนี่ยให้มันเงาเงาหน่อยไหม
น้ำยาลืมอยู่นู่นนะครับ น้ำยาขัดเงาล้อ อยู่ที่รถ ดีแม็กนู่นแหละครับ
ตรงนี้จะเป็นป้อมตำรวจและก็โรงเรียนมัธยม ให้เสี่ยตินไปทำอยู่นะครับทำคนเดียวก็พอแล้วเดี๋ยว เงินก็โอนเข้าบัญชีเสี่ยตินเลย เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน ไม่ยาก ตรงนี้เลย อ่านว่าอะไรนะ บริษัทน้ำตาลสุรินทร์นะ
น้ำตาลสุรินทร์จำกัด สำนักงานส่งเสริมอ้อยนนเจริญ
อ่านหนังสือก็เป็นด้วยไหม
ครับ
เสร็จยัง เสร็จยัง ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวส่งไลน์มาให้แก
อ๋อ
เซ็นแล้วเดี๋ยว
เซ็นเรียบร้อยแล้ว พร้อมจวด เอาเล่มเหรอเล่ม
ดู เดือนธันวา
ฮะ
เดือนธันวา ไหนเล่มอันไหน
เอาเราใช้แค่เล่มมาทำแค่นี้นะ
ใช่ครับ
แค่นี้
แค่นี้แหละ เปิด มาเปิดสัญญาไง
อ๋อมาเปิดสัญญาเฉยๆ อ๋อแล้วเราตอนวิ่งเราแบบไหนยังไง
ฮะ
ตอนวิ่งล่ะ เราก็ทะเบียนนี่เลยเหรอ
อย่างนี้เด้อ วิ่งวัดจากพื้น วัดจากพื้นขึ้น ได้3.80 เมตร
3 เมตร 8
4 เมตรไม่ได้ถ้า 4 เมตร
4 เมตร
เขาจะมีเหล็กกวาดเลย
อ๋อ 3 เมตร 8เท่านั้น
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นต่อดำเสร็จต้องไปวัดดู
ก็คือ
ได้สูงเต็มที่3.80 เมตรวัดจากพื้นดินนะ
3 เมตร 8 เออ
ครับ
วัดจากพื้นดิน
ใช่
จากล้อ
ครับจากดินเลยเนี่ยจากดินเราเหยียบเนี่ย
3 เมตร 8
3.80 เมตร ครับ
โอ
ความยาวไม่จำกัดหรอก
้ ความยาวไม่เกี่ยว แต่ห้ามสูง
กัดความสูง
จำกัดความสูงเฉยๆก็คือเราวิ่งลอ
ถ้า 4 เมตรมันจะตัดออกเลย มันจะมี วิ่งโลดจะมีเหล็กกั้น
ดเหล็ก โอ้ไอ้นั้นที่ร่วงไปก็ไม่เกี่ยวเลยเหรอไม่ได้เลยนะทิ้ง
ไม่ได้เลยใช่ ทิ้งเลยก็เป็นโครงงานเลย
อ๋อคืออ้อยมันเป็นของโรงงานอยู่แล้ว แต่เราจะไม่ได้น้ำหนัก
ไม่ได้
ใช่ไหม
เจ้าของสวนก็ไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ เป็นของโรงงานเลย โอ้เสียเลย
ครับเสียเลยตอนนั้น
โอ้นี่เหรอ
ไปเราไปเส้นไหน
นี่คนขับเหรอ <laughs> คนขับรถอ้อยไหม
อันนี้น่าจะเป็นเด็กอัจจารบี
<laughs> นี่
เด็กอัจจารบีแมคโคร
ไป เส้นไหนดี
ไปเส้นไหนดี
นี่แล้ว
เส้นนี้ก็มีแต่สายไฟต่ำ แต่ไม่
24อะ
อืม
วิ่ง24เลยเนาะ
ใช่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสัญญา ก็ให้เสี่ยตินเป็นคนรับผิดชอบเลยสองคัน ดงรักเลยไหม ก็กลับไปคืนดงรัก วิ่งดงรักก็ได้ ไป เดี๋ยวเย็นอีก เรียบร้อย นี่เรา นี่เล่มของเจ้า JCM นะครับ นี่ ไป เอ๊ะ เราออกไปนี่เลย หนองแวง ฮะ ออกไปหนองแวงเลยไหม มันซิกแซกไหม
ไปทางไหน
ออกโคกกระชาย
อ๋อ หนองแวง
เออ ก็เส้นที่วิ่งดินตอนนั้นน่ะ บ่อลูกนั้นน่ะ
ที่ไหนนะ
ลาดยางดิ
ไหม
เออ
ลาดยางแล้วบอก
ใช่ อ๋อ ต้องเคาะดึงดับอีก ก็เส้นไหนที่ไปวิ่งดินตอนนั้นแหละ
ฮะ
ไอ้เส้นที่เราวิ่งดินตอนนั้นน่ะ
ตอนไหน
วิ่งไปลงทางนู่นน่ะ
อ๋อ
เนี่ย
เข้าหนองแวงเลย
หนองแวงน่ะ เออ เนี่ย จำได้ไหม
นี่มันลาดยางตลอดหรือยัง
ลาดยางตลอดเลย ทะลุโคกกระชายเลย
บอก นำทางได้ไง
โอเค เจอกันใหม่